มีลุ้นตัว rare ด้วยนะครับ สีทองสว่างวาบมาเลยเต็มโต๊ะเลยเรืองแสงด้วยนะ เอ๊ะทำไมกล่องนี้ได้ 3 ห่อ Pandora Box มีโอกาสลุ้นตัวพิเศษนะ กล่องนี้นี่ได้ตัวพิเศษ 3 ตัวล่อไปกี่ชั่วโมง ต่อกันมือหงิกเลย 3 ถุงอีกแล้วปึ๊บ มาจนได้กษัตริย์เซย่า
First Review. Yeah.
First Review วันนี้นะครับมาเอาใจ FC Saint Seiya นะครับ กับกล่องสุ่ม Saint Seiya Galaxy เวอร์ชัน1กล่องสุ่ม Saint Seiya นะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Blokees นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัว Original Version เลยนะครับ ตัวกล่องสุ่มของ Blokees เนี่ยมันจะมีตัว Original Version แล้วก็มีตัว Global Version ด้วยนะครับ โดยสังเกตจากนี่ครับโลโก้ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นตัว Global Version เนี่ย โลโก้ตรงนี้ของ Blokees เนี่ยจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Blokees แต่ว่าถ้าเขียนเป็นภาษาจีนเนี่ยจะเป็นตัว Original Version ที่จำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างคือเรื่องของของแถมและอุปกรณ์ภายในนะครับที่มาในกล่อง ตัวนี้ผมสั่งมายกบล็อกเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 บล็อกนะครับ มีลุ้นตัว rare ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวอะไรจากกล่องสุ่มเซนเซย่าบ้าง เรียบร้อย โอ้โห นี่ครับ สีทองสว่างวาบมาเลย เล่นแสงวุบวับวุบวับเล่นแสง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมดนะครับ เราจะได้มา 9 บล็อกแบบนี้ครับ เต็มโต๊ะเลย เนี่ยครับด้านหลังก็จะมีให้ดูนะครับว่าเราจะได้ลุ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่กันไปทีละกล่องเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ในกล่องก็จะมีซองแบบนี้2ซองนะครับ ซองแรกก็จะเป็นเทออกมาปึ๊บ ซองนี้ได้เป็นยูนิคอร์นนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ นี่ เราก็ต้องมาต่อนะครับ ต้องมาประกอบ ซองนี้เป็นฐานนะครับ เป็นฐานตั้ง ฐานตั้งแล้วก็จะมี การ์ดนะครับ นี่ยูนิคอร์นเป็นการ์ดแบบนี้นะครับเรืองแสงด้วยนะ เนี่ย วุบวับวุบวับ แล้วก็มีอันนี้เป็นใบคู่มือนะครับ ใบคู่มือการต่อนะครับ เดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรกกับยูนิคอร์นนะครับ สุดยอดการต่อชิ้นส่วนเล็กๆเยอะมาก อันนี้นะครับยูนิคอร์นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแรกพร้อมฐานตั้ง เดี๋ยวไปต่อตัวที่2กันเลย เอ๊ะทำไมกล่องนี้ได้3ห่อ กล่องนี้ผมได้มา3ห่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้อะไร อ๋อได้เป็นโกเซนนะครับ อ๋อ ผมได้เป็นกล่องแพนโดล่าห่อแรกได้เป็นชิ้นส่วนกล่องโกคอสนะครับ เป็นกล่องแพนโดล่าของนี่ครับ ราศีธนูนะครับซาจิทาเลียน อย่างนั้นเดี๋ยวเราประกอบกล่องแพนโดล่าก่อนดีกว่า เรียบร้อย นี่ครับ แพนโดล่าบ็อก ราศีธนู ตั้งหมุนกับยูนิคอร์นจาบูไปก่อน แกะถุงที่2ครับ ถุงที่2คู่มือการต่อกระถานเหมือนเดิม แสดงว่าตัวอยู่ในถุงที่3ขอได้เป็นไอโอลอสนะครับ นี่ การ์ดไอโอลอสนะครับ ไอโอลอสซาจิทาเลียนนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวที่ไม่ได้ใส่เกราะ พาเบบี้ซาลิหนีตัวนี้ อยากได้แก๊งเซย่าให้ครบ โอเคไปกันตัวที่2อ้าวเสร็จแล้วตัวที่2ไอโอลอสกับ เบบีซาวลินะครับ2ตัวเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวนี่ให้ดูชัดๆไอโอลอสนะครับ กับเบบี้ซาวลินะครับ สวยงาม สะพายกล่องโกคอสแพนโดล่าซาจิทาเลียนนะครับ ยืนคู่กันไปก่อนเลย2ตัวการ์ด2ใบ กล่องที่3นะครับดูว่าจะได้ตัวอะไร โอ้ยแกะยาก แพ็คมาดีเกินกล่องนี้มี3ซองอยู่แล้วนะครับตัวอะไรมีโอกาส3ซอง ถ้าตัวธรรมดาไม่มีแล้วนะนอกจากโกเซน มีโอกาสลุ้นตัวพิเศษนะกล่องนี้ โกเซนแน่นอนครับนี่ได้ฐานเป็นสีทองนะครับนี่ครับกล่องแรกเป็นฐานกับคู่มือประกอบนะครับ ปีกมาครับ ปีกมาครับนี่ได้ตัวพิเศษได้ซาจิทาเลียนนะครับราศีธนูตัวพิเศษนะครับ แกะห่อที่3โหรายละเอียดอุปกรณ์เยอะมากได้ไอโอลอส2ตัวเลยนี่ ได้เป็นราศีธนูไอโอลอสนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนครับต่อเสร็จเดี๋ยวมาชมกัน 3ตัวล่อไปกี่ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยตัวที่3ซาจิทาเลียสนะครับราศีธนู ไอโอลอสนะครับตัวนี้สวยมาก นี่ครับ อย่างสวยอ่ะโอ้ยเมื่อยมือ ต่อมือหงิกเลยเนี่ย3ตัว เสร็จไป3ตัวจาก9ตัวนะครับ มากินน้ำกินท่าเสร็จแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับ กล่องที่4นะครับมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรต่อกันมือหงิกเลย3ถุงอีกแล้ว ได้ตัวอะไร3ถุงถุงแรก ดูเลยว่าเป็นอะไรเดี๋ยวดูการ์ดก็รู้ ว่าได้ตัวอะไรโกคอสอีกแล้วเพราะว่าฐานโกคอสมานี่ฐานโกคอส ปึ๊บ อะไรอ่ะ ชูล่าครับได้เป็นแคปปิคอนชูล่า นี่ ได้เป็นแคปปิคอนชูล่านะครับถ้าไม่ตายดาบ Excalibur 2ที่2อันนี้เป็น ชุดโกโคลส แยกก่อน และอันนี้ก็เป็นเยอะๆนี่จะเป็นพวก body นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนนะครับเดี๋ยวดีดนิ้วไปตอน ใกล้เสร็จเลยแปะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวที่4 Capricorn Shura ตัวนี้จะได้ อะไหล่เป็นมือที่ใช้ท่าดาบ Excalibur มานะครับนอกจากมือกำปั้น นี่ครับ Capricorn Shura โกเซนนะครับไปกันต่อกล่องที่5กล่องที่5มีแค่2ถุงนะครับแกะซองดูก่อนเลย ฐานนะครับเป็นบลอนเซน มาจนด้าคาชิโอส นี่ศัตรูคู่ปรับของเซย่าตัวแรกเลยนะครับสมัยที่เซย่ายังไม่ได้คลอสเปกาซัสเลยนะครับตัวนี้เมื่อยเมื่อย EP นี้ แต่เพื่อ FC ต้องเอาให้เสร็จ9ตัว เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะนี่ ผม insert ภาพให้ดูเลยเนี่ยชิ้นส่วนทั้งหมดของคาชิโอสนะครับขอตัวไปต่อกันนะครับต่อเสร็จ เดี๋ยวเอาเจ้าคาชิโอสมาให้ชม เสร็จแล้วนะครับตัวที่5คาชิโอสนะครับ นี่ครับเดี๋ยวโดนชูล่าหล่นนี่นะครับ คาชิโอสนะครับตัวที่5เสร็จเรียบร้อยขึ้นแท่นโชว์ตัวสักรอบหนึ่งต่อกันครับกล่องที่6กล่องที่6จะเป็นอะไร1ซอง2ซองแกะซองแรกกันก่อนเป็นบลอนเซนฐานสีเงินเป็นบลอนเซนมาแล้วนะครับรอคอยมานานเปกาซัสเซย่า กว่าจะมาออกตัวที่6นะครับ1 2 3 4 5ตัวที่6นะครับเปกาซัสเซย่า เทออกมา กิ้ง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  ขอตัวไปต่อก่อนนะครับเปกาซัสเซย่าต่อเสร็จเดี๋ยวมาให้ชม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยเปกาซัสเซย่านะครับเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวแล้วเหลืออีก3ตัวเท่านั้นตั้งเยอะๆอยู่ในตู้ก็สวยนะกล่องที่7 1ถุง2ถุง ดูตามไปด้วยกันนะครับถุงแรกก็ เหมือนเดิมฐาน บรอนเซน แล้วก็คู่มือแล้วก็ การ์ดได้เป็น มารีนนะครับพี่สาวของเซย่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่7มารีนนะครับตัวที่7พี่สาวของเซย่านะครับ7ตัวผ่านไป เดี๋ยวตัวที่8กับตัวที่9ผมจะเปิดกล่องให้ชมทีเดียวเลยนะครับแล้วก็จะขอตัวไปนั่งต่อก่อนเพราะว่าจะได้ไม่กินเวลานานพอต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันเดี๋ยวไปเปิดตัวที่8กับตัวที่9ทีเดียวเลย แกะการ์ดดูก่อนเลยกล่องที่8กล่องที่8ได้เป็นอันโดรเมดาชุนนะครับโอเค อันนี้อันโดรเมดาแยกไปก่อนต่อไปกล่องสุดท้าย คิดว่าไม่ต้องเดาฟินิกอิคิแน่นอน กล่องสุดท้ายเหมือนเดิมฐานคู่มือการ์ดนี่ไงจริงด้วย ฟินิกอิคินะครับ เท่ากับกล่องที่8กับกล่องที่9เป็นอันโดรเมดาชุนกับฟินิกอิคินะครับ เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนนะครับต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ชมกัน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับตัวที่8และตัวที่9นะครับ ฟินิกอิคิกับอันโดรเมดาชุนนะครับก็เรียบร้อยไปทั้ง9ตัวแล้วนะครับกับกล่องสุ่ม Saint Seiya นะครับ Galaxy เวอร์ชัน1นะครับได้มาทั้ง9ตัวตามนี้นะครับ
抱きしめた心のコスモ熱く燃やせ。
เต็มอิ่มไปเลยนะครับสำหรับสาวก FC Saint Seiya นะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อตัวกล่องสุ่ม Blokees นะครับ Saint Seiya Galaxy เวอร์ชัน1นะครับที่เป็น Original Version นะครับไม่ใช่ Global Version ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้นะครับ First Review ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าถ้ามีอะไรเด็ดๆอีกจะเอามารีวิวให้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์หรืออยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเซนเซย่าพวกนี้ไปเข้าตู้โชว์ก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
First Review.
Yeah.